มาดูกันที่บทที่ 11 นะไฟฟ้าสถิตมาดูนิยามก่อนอันแรกเขาบอกว่า ประจุไฟฟ้าที่อยู่กับที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะโดยแรงระหว่างประจุไฟฟ้าจะเรียกว่าแรงไฟฟ้า ตัวที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าเนี่ยคือประจุไฟฟ้าต่อไปนี้เป็นตัวแปร Q มี2ชนิดก็คือประจุบวกกับประจุลบมีหน่วยเป็นคูลอมบวกกับลบจริงๆก็เป็นสิ่งสมมุตินะคือเขาแค่สมมุติขึ้นมาเฉยๆเป็นอะไรบางอย่างที่มันตรงข้ามกัน อันต่อมาข้างล่างเขาบอกว่า แรงระหว่างประจุมี2ชนิดนะก็คือแรงดูดกับแรงผลัก ถ้าเป็นประจุชิ้นเดียวกันก็จะเกิดแรงผลักกันถ้าประจุชิ้นตรงข้ามก็จะเกิดแรงดูดกัน จากนั้นมาดูข้อที่2กฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า เขาบอกว่าวัตถุทุกชนิดประกอบด้วยอะตอมจำนวนมาก แต่ละอะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสเป็นแกนกลางซึ่งประกอบด้วยอนุภาคนิวตรอนตัวแปร N ที่เป็นกลางทางไฟฟ้า และอนุภาคโปรตอนตัวแปร P ที่เป็นประจุบวกและนอกนิวเคลียสมีอนุภาคที่มีประจุลบเรียกว่าอิเล็กตรอนตัวแปร E เคลื่อนที่รอบนิวเคลียสโดยมีประจุไฟฟ้าเท่ากับโปรตอนอันนี้สำคัญต้องรู้ประจุของโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็ข้ามดูข้างล่างก่อนเลยเนี่ย
ค่ะ
1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์อันต่อมาข้างล่างเขาบอกว่า อะตอมที่มีจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอนเท่ากันจะไม่แสดงอำนาจไฟฟ้านะเรียกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ส่วนวัตถุที่มีอนุภาคทั้งสองไม่เท่ากันก็จะอยู่ในสภาพที่มีประจุไฟฟ้า อันต่อมาวัตถุที่แสดงอำนาจไฟฟ้าบวกจะแสดงว่ามีโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน ส่วนวัตถุที่แสดงอำนาจไฟฟ้าลบก็แสดงว่าจะมีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนคราวนี้มาดูตรรกะเพี้ยน
ค่ะ
สมมุติว่าเรามีวัตถุอยู่วัตถุหนึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้า แล้วเราอยากทำให้วัตถุนี้กลายเป็นลบเราจะเอาอิเล็กตรอนใส่เข้าไป หรือเราจะดึงประจุบวกออกมา
เอาอิเล็กตรอนใส่เข้าไป
เอาอิเล็กตรอนใส่เข้าไปถูกนะการที่มันจะเป็นลบเนี่ยหมายความว่าต้องมีลบมากกว่าบวก ปรากฏว่าในเรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ย ประจุบวกจะเคลื่อนที่ไม่ได้นะอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เท่านั้นเพราะว่าถ้าประจุบวกเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงในบทสุดท้ายของฟิสิกส์ก็คือแรงนิวเคลียร์ตอนนี้มันเป็นแค่เรื่องของไฟฟ้าดังนั้นตอนนี้ต้องรู้ว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เท่านั้นอ่ะเติมอันนี้เข้าไป จากนั้นดูต่อข้างล่างการทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้าไม่ใช่การสร้างประจุขึ้นมาใหม่นะแต่เป็นการย้ายประจุจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเท่านั้นโดยผลรวมของประจุยังคงเท่าเดิมเรียกว่ากฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า แล้วก็เหมือนที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ก็คือตัวที่เคลื่อนที่ณตอนนี้จะเป็นอิเล็กตรอนเท่านั้นอันต่อมาคราวนี้นอกจากเราจะรู้ว่าประจุโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์แล้ว ก็ควรจะรู้ด้วยว่ามวลอิเล็กตรอนจะมีค่าเท่ากับ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ31 กิโลกรัม ส่วนมวลโปรตอนจะเท่ากับ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ27 กิโลกรัม ถ้าเอา2ตัวนี้มาหารกันก็คือเอามวลโปรตอนไปหารด้วยมวลอิเล็กตรอน ปรากฏว่ามันจะได้ 1,840 เท่าเป็นค่าประมาณนะ แต่ถ้าโจทย์เป็น choice เนี่ยจำตัวนี้ได้ก็แก้โจทย์ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็เอาค่า2ตัวนี้เข้าไปคิดธรรมดา เพราะ2ตัวนี้ต้องได้อยู่แล้ว อ่ะอันต่อมา หัวข้อที่3นะตัวนำและฉนวน วัตถุที่ได้รับการถ่ายเทอิเล็กตรอนแล้วอิเล็กตรอนยังคงอยู่ในบริเวณนั้น ไม่เคลื่อนที่ไปในบริเวณอื่น ในเนื้อวัตถุเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ก็คือเมื่อได้รับอิเล็กตรอนแล้วอิเล็กตรอนขยับไม่ได้ คู่กัน วัตถุที่ได้รับการถ่ายเทอิเล็กตรอนแล้วอิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่กระจายไปในเนื้อวัตถุได้โดยง่าย รวมทั้งถ่ายเทวัตถุอื่นได้ด้วย มันจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า จากนั้นมาดูหัวข้อที่ 4 การเหนี่ยวนำไฟฟ้า และการทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้า นิยามนะ การนำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าเข้าใกล้วัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า จะทำให้เกิดประจุชิดตรงข้ามบนตัวนำด้านที่ใกล้กับวัตถุเรียกว่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้า มาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจสอบว่าวัตถุนั้นมีประจุหรือไม่จะมีชื่อว่าอิเล็กโทรสโคปมีอยู่ 2 ชนิดนะ คือแบบลูกพิทแล้วก็แบบแผ่นโลหะ มาดูแบบลูกพิทก่อน แล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องการเหนี่ยวนำด้วย รูปนี้ ลูกพิทเนี่ยมันจะทำจากโฟมเคลือบด้วยโลหะ อ่ะเติมเข้าไป จากนั้นพอเราเอาประจุลบไปล่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะผลักลบอีกด้านทำให้ฝั่งนี้กลายเป็นประจุบวกขึ้นมา ปรากฏการณ์แบบนี้เรียกว่าการเหนี่ยวนำแต่มันไม่ใช่ดึงบวกแล้วทำให้เกิดลบฝั่งนี้นะ เพราะว่าประจุบวกห้ามเคลื่อนที่ อันนี้คือผลักลบไปอีกด้านตรงข้าม
ค่ะ
ตรงนี้ทำให้เกิดบวก พอมีบวกกับลบปุ๊บเกิดแรงดึงหรือแรงผลัก
แรงดึง
ถูกมันจะเกิดแรงดึง เป็นตัวแปร F ลูกพิทก็เลยขยับได้ การที่ลูกพิทขยับได้แบบนี้เราจึงรู้ได้ว่าอ๋อไอตัวเนี้ยที่เข้ามาทดสอบอ่ะมันมีประจุไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเราเอาเป็นกลางไฟฟ้าเข้าไปใกล้ลูกพิทที่เป็นกลางจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่
ถูกมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะมันเหนี่ยวนำไม่ได้ จากนั้นก็เอากลศาสตร์มาร่วมในการแก้โจทย์ก็ใส่แรงให้ครบมี mg ก็คือแรงที่โลกดึงลูกพิทมีแรงตึงเชือก2ด้าน ตัวล่างเชือกดึงลูกพิทตัวบนเชือกดึงเพดาน จากนั้นก็มีมุมเซตาชิดฉากแตกเป็น T cos ข้ามฉากแตกเป็น T ไซน์ในกรณีที่อยู่นิ่งๆแบบนี้เราก็สามารถไปใช้กฎข้อที่1ของนิวตันคือซิกมาขึ้นเท่ากับซิกมาลงแล้วก็ซิกมาซ้ายเท่ากับซิกมาขวาในการแก้โจทย์ได้อ่ะเติมแรงเข้าไปให้ครบ จากนั้นมาดูอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะ หน้าตาของอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะก็คือด้านบนเนี่ยมันจะเป็นจานโลหะคือตัวนี้ ส่วนด้านล่างมันจะมีแผ่นโลหะอยู่2แผ่นคือตัวนี้ จากนั้นก็เอาเข้าไปใส่ในขวด เราก็เอาตัวที่มีประจุเข้าไปล่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือดึงบวกหรือผลักลบ
ผลักลบ
ถูก มันจะผลักลบลงไปข้างล่างพอผลักลบลงไปข้างล่างปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้างบนจะกลายเป็นบวก พอลบลงไปข้างล่างปุ๊บแผ่นโลหะด้านล่างมันจะหุบหรือกาง
ค่ะ กลาง
ถูก แผ่นโลหะข้างล่างเนี่ยมันก็จะกางออกเพราะลบลบไงมันเกิดแรงผลัก เราก็จะสามารถทดสอบได้ว่าพอตัวนี้เข้าไปล่อข้างล่างมันก็กางออกก็แปลว่ามีประจุแต่ถ้าเกิดข้างล่างมันไม่ขยับก็แปลว่าที่มาล่อไม่มีประจุ อ่ะเติมอันนี้เข้าไป ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการทดลองง่ายๆก็ได้นะ อ่ะถ้าดูอันนี้ทดลองทำเองก็ได้เนี่ยเป็นอิเล็กโทรสโคปเนี่ย ฝั่งนี้มันเป็นขวดอย่างนี้ก็ได้ไหมเอากระดาษมาแปะสกอตเทปแปะนี่เป็นลวดเข้าไปข้างใน แล้วข้างในก็เอาแผ่นฟอยล์ก็ได้แบบนี้ เอาเข้าไปล่อปุ๊บก็กลายเป็นอิเล็กโทรสโคปอ่ะคราวนี้มาดูต่อ มันจะมีการไปทำกับสายดินต่อด้วย มาดูนิยามก่อนเขาบอกว่าโลกที่อยู่ในสถานะเป็นกลางการต่อสายดินจะเป็นการทำให้จุดที่ต่อนั้นมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าเช่นเดียวกับโลกเป็นกลางคือมีบวกกับลบเท่ากัน โดยในบางทดลองเนี่ยสามารถใช้นิ้วแตะแทนการต่อสายดินได้อ่ะมาดูตอนทดลองเนี่ยตอนนี้เรามาถึงรูปนี้แล้วข้างล่างแผ่นโลหะมันกลางอยู่ถูกป่ะ
ค่ะ
จากนั้นเขาก็จะทำการต่อสายดิน เวลาต่อสายดินเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นรูปนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุลบที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะวิ่งลงดินหมดเลยพอวิ่งลงดินหมดเลยปุ๊บก็เลยทำให้ข้างล่างเนี่ยกลับมาเป็นกลางทางไฟฟ้า พอกลับมาเป็นกลางทางไฟฟ้าปุ๊บมันก็เลยเข้ามา ประจุลบที่อยู่พื้นดินมันก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่ขึ้นและลงนะคำถามแล้วลบที่อยู่ในดินเนี่ยมันไม่วิ่งขึ้นมาเกาะกับบวกตรงนี้หรอ
ก็มันยังมีตัวลบอีกข้างดันอยู่
ก็พอได้นะส่วนประจุลบตัวนี้มันจะไม่ขึ้นมาเกาะกับบวกเพราะว่ามันก็ถูกลบของวัตถุนี้เหนี่ยวนำอยู่นะก็คือพอวิ่งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเหมือนถูกดันกลับลงไป ข้างบนก็เลยกลายเป็นบวกจากนั้นมาดูขั้นตอนต่อมานะเขาทำการดึงสายดินออกพอดึงสายดินออกสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นรูปนี้ตอนแรกเลยตรงนี้มันเป็นการทางไฟฟ้าการที่เป็นการทำไฟฟ้าเนี่ยจริงๆมันก็มีประจุนะแต่แค่มีประจุบวกกับประจุลบอยู่เท่ากันอยู่พอดึงสายดินออกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้านบนกับด้านล่างมันไม่สมดุลกัน ไอ้บวกที่อยู่ข้างบนบางตัวมันก็เลยไปดึงลบขึ้นมา พอมันดึงลบขึ้นมาปุ๊บข้างบนมันก็เลยกลายเป็นบวกน้อยลงตามรูปที่พี่เขียนตอนแรกมันเหมือนมี4ตัวไงพอดึงขึ้นมาปุ๊บก็เหลือบวก2ส่วนข้างล่างเนี่ยตอนแรกมันเป็นกลางอยู่ถูกป่ะเพราะเข้าคู่เท่ากัน แต่พอมันถูกดึงขึ้นมา2ตัวแบบนี้ ข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นบวก2ตัว ตอนนี้มันก็มีบวก2ทั้งบนและล่างแล้วก็สมดุลทางไฟฟ้ายังไง
สมดุล
มันก็เท่ากันแล้วไง มันก็ถ่ายเทให้กันไม่ได้แล้วมันก็คือเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วมันเท่ากันแล้ว
ค่ะ
ก็ทำให้อิเล็กโทรสโคปเนี้ยมันกลายเป็นบวกถาวรมันก็จะกลางตลอดเวลาเอาไปใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ถูกมันเอาไปใช้ไม่ได้นะถ้ามันอยากจะทำให้ใช้ได้ต้องทำให้กลับมาเป็นกลายเป็นกลางก่อนทำยังไงดีมันถึงจะกลับมาเป็นกลางได้
ต่อสายดิน
ถูกแค่นั้นเองเราก็คือต่อสายดินซ้ำ พอเราต่อสายดินซ้ำปุ๊บอิเล็กตรอนที่อยู่จากพื้นโลกเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปทำให้กลับมาเป็นกลางใหม่ คราวนี้มี concept ถ้าเรามีวัตถุนะแล้วอยากทำให้มันกลายเป็นจุบวก concept ก็คือนี่ไงเอาลบไปล่อจากนั้นเราก็ต่อสายดินการต่อสายดินคือลบมันจะลงไปถูกป่ะแล้วดึงออกพอทำแบบนี้ปุ๊บนี่ไงมันก็จะกลายเป็นบวกถาวร หรือกลับกันถ้าเราอยากทำให้วัตถุนั้นกลายเป็นลบ เราก็จะสลับกันไงก็คือเอาบวกไปล่อถ้าวาดรูปให้ดู เราเอาบวกไปล่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะดึงอันนี้ก็จะเป็นลบส่วนข้างล่างก็กลายเป็นบวก จากนั้นเราก็ทำการต่อสายดินไงสายดินเนี่ยมันมีลบรออยู่ลบมันก็จะขึ้นไปเกาะกับบวกที่อยู่ข้างในแต่ลบมันจะไปเกาะกับตัวนี้ไม่ได้เพราะลบมันก็ผลักกลับลงมา ข้างล่างก็จะกลายเป็นกลางถูกไหมจากนั้นก็ทำการดึงสายดินออก พอดึงสายดินออกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นลบถาวรไงพอดึงสายดินออกปุ๊บมันก็จะหายหมด
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นแบบนี้อ่ะเติมอันนี้เข้าไป คราวนี้มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะสมมุติว่า อิเล็กโทรสโคปเนี้ย มันกลายเป็นบวกถาวรแล้ว แล้วถ้าเราเอาตัวที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเข้าไปใกล้ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอิเล็กโทรสโคปไหม
ไม่เกิด
ส่วนใหญ่จะชอบตอบว่าไม่เกิดกันนะแต่ปรากฏว่ามันจะเกิดก็คืออยู่นี่ตัวนี้เป็นกลางทางไฟฟ้าแต่ความเป็นจริงแล้ว มีลบกับมีบวกเท่ากันอยู่ ดังนั้นพอเอาเข้าใกล้อิเล็กโทรสโคปที่เป็นบวกสิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุบวกของอิเล็กโทรสโคปมันก็จะดึงลบมาตรงนี้แล้วก็ทำให้ตรงนี้เกิดบวกอำนาจไฟฟ้าลบตัวนี้มันก็จะผลักบางตัวของด้านบนซึ่งจริงๆก็มีนะแต่แค่น้อยกว่าบวกลงไปด้านล่างพอมันผลักลบลงไปด้านล่างแบบนี้ด้านล่างมันจะกลายเป็นบวกเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลดลง
ถูกปรากฏว่าด้านล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวกลดลง ประจุเหมือนกันจะเกิดแรงผลักดังนั้นเมื่อเป็นบวกลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงผลักก็ลดลง ดังนั้นแผ่น อิเล็กโทรสโคปด้านล่างเนี่ยมันก็จะหุบเข้ามาอ่ะเติมเข้าไปอ่ะคราวนี้มาดูต่อมาดูการทำให้วัตถุมีประจุนะทำได้อยู่3วิธีวิธีแรกเนี่ยก็คือโดยการขัดถูนะจะทำให้เกิดการถ่ายเทประจุลบโดยจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่เป็นฉนวนเท่านั้นขีดเส้นใต้ไปด้วยนะเฉพาะฉนวนปรากฏการณ์นี้ก็จะเรียกว่าการถ่ายเท ทำไมเฉพาะฉนวนล่ะก็เพราะว่าจากหน้านี้กรณีฉนวนเนี่ยพอมันได้รับอิเล็กตรอนแล้วอิเล็กตรอนมันยังคงอยู่บริเวณเดิม จากนั้นมาดูวิธีที่2วิธีที่2ก็คือโดยการเหนี่ยวนำไฟฟ้าก็มีตัวอย่างให้ดูข้างล่างพอมีประจุบวกเข้าไปใกล้ตัวนำสิ่งที่เกิดขึ้นดูตามรูปเลยมันก็จะดึงลบมาอันนี้พี่สมมุตินะว่าดึงมา3ตัว
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็จะไปเกิดบวกที่ฝั่งนี้ แต่ถ้าทำให้ละเอียดมันก็จะมีการดึงลบทำให้ตรงนี้เกิดบวกจากนั้นบวกตัวนี้ก็จะดึงลบอีกแล้วก็มาทำให้เกิดบวกตรงนี้อันนี้อย่างละเอียดเติมเข้าไปตรงนี้เกิดบวกนะแล้วก็ไปดึงลบจากนั้นนะโจทย์ข้อนี้มันก็มีการต่อสายดินอยู่ด้วยโดยที่สายดินเนี่ยมันจะมีประจุลบรออยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สัญลักษณ์มันจะเขียนเป็นลบวงกลมลบตัวนี้มันพร้อมที่จะขึ้นหรือลงมาจากข้างบนก็ได้เพราะว่าคือการต่อสายดินณตอนนี้จุดที่ต่ออยู่มันเป็นประจุบวกดังนั้นลบจากสายดินก็เลยขึ้นไปเกาะ ก็เป็นการจบขั้นตอนที่1ซึ่งบริเวณที่บวกกับลบมันแตกกันอยู่เนี่ยเราก็สามารถคาดได้เลยว่ามันจะรวมกันกลายเป็นกลางทางไฟฟ้า
กลาง
ตรงนี้ก็รวมกันเป็นกลางทางไฟฟ้าการจบขั้นตอนที่1จากนั้นเราก็มาต่อที่ขั้นตอนที่2ก่อนขั้นตอนที่2เราก็ต้องมาดูก่อนว่าหลังจากจบขั้นตอนที่1แล้วแต่ประจุแต่ละประจุมันเหลืออะไรบ้างซึ่งตอนนี้ลูกแรกมันก็จะเหลือลบแค่3ตัวถูกไหมส่วนลูก2เป็นไง
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรเลย
จริงๆต้องพูดว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าคือจริงๆมันมีแต่ตอนนี้ลูก2คือบวกกับลบมันกลับมาเท่ากันจากนั้นมันยังมีตัวเหนี่ยวนำพอมีตัวเหนี่ยวนำอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยดึงลบเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บริเวณที่ดูเหมือน ไม่มีประจุอย่างเงี้ยจริงๆมันมีนะตอนแรกก็คือมีบวกกับลบอยู่เท่ากันอยู่ แต่พอมีตัวเหนี่ยวนำปุ๊บไอ้บวกตัวเนี้ยมันก็จะดึงลบมาทางฝั่งนี้แทนจากนั้นอำนาจบวกตัวนี้มันก็จะไปดึงลบแล้วก็ทำให้เกิดบวกตรงนี้ก็เป็นการจบขั้นตอนที่2จากนั้นเราก็มาต่อที่ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเหนี่ยวนำเนี่ยมันถูกดึงออกไปแล้วตรงนี้ก็เลยไม่มีลูกแรกเนี่ยหลังจากจบขั้นตอนที่2ปรากฏว่ามันก็จะเหลือลบอยู่3ตัวส่วนลูก2เนี่ยก็คือเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะว่ามีบวกกับลบเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้มันไม่มีตัวเหนี่ยวนำแล้วประจุลบมันก็เลยมีอิสระในการเคลื่อนที่ส่วนลูกที่2บวกกับลบตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เป็นกลางหรอกแต่พอไม่มีตัวเหนี่ยวนำปุ๊บมันก็มีอิสระในการเคลื่อนที่มันก็เลยทำให้รวมกลับมาเป็นกลางใหม่ในขั้นตอนที่3หลังจากดึงตัวเหนี่ยวนำออกเราจึงได้ข้อสรุปว่าลูกแรกจะกลายเป็นลบลูก2จะเป็นกลางทางไฟฟ้าโดยมีคีย์สำคัญอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนำไฟฟ้าจะมีประจุอยู่ที่ผิวเท่านั้นอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไปด้วย นั่นคือไอ้ลบที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็เลยไปอยู่ข้างนอกที่ผิวแบบนี้จากนั้นถ้าลึกลงไปอีกอันเนี้ยตัวเหนี่ยวนำจะมีประจุบวกอยู่6ตัวแปลว่ามันจะเหนี่ยวนำพวกเหล่านี้ได้เกิน6ตัวไหม
ไม่
ใช่แต่นี่เป็นสิ่งสมมุตินะของจริงประจุมันมีเป็นล้านแต่เวลาทำโจทย์ประยุกต์เนี่ยมันก็ต้องมี concept ด้วยว่าตัวที่ถูกเหนี่ยวนำจะมีประจุน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวที่มาเหนี่ยวนำเช่นตัวนี้มี6ฝั่งนี้ที่ถูกเหนี่ยวนำได้ก็จะไม่เกิน6จากนั้นมาดูวิธีที่3วิธีที่3คือโดยการถ่ายเทประจุไฟฟ้าบนตัวนำโดยประจุลบจะถูกถ่ายเทจากวัตถุที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าโดยจะหยุดถ่ายเทเมื่อมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน อันนี้สำคัญมากขีดเส้นใต้ไปด้วยจะหยุดถ่ายเทเมื่อวัตถุทั้งสองมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันและเป็นประจุชนิดเดียวกันเติมเข้าไปด้วยจากนั้นมาดูต่อเราเลยต้องมาสร้างเข้าใจล่วงหน้าเล็กน้อยกับคำว่าศักย์ไฟฟ้าศักย์ไฟฟ้าคืออะไรศักย์ไฟฟ้าตัวแปร V นะนิยามของมันคือพลังงานศักย์ EP ต่อประจุและจะมีสูตรคือ V เท่ากับ KQ ส่วน R เราจะใช้2สูตรนี้มาวิเคราะห์กันเช่นเขาสั่งว่ามันจะหยุดถ่ายเทเมื่อมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันดังนั้นจะเห็นได้ว่าศักย์ไฟฟ้ามันก็คือมีความสัมพันธ์กับพลังงานนั่นเองคิดง่ายๆก็คือมันก็จะหยุดถ่ายเทจนกระทั่งมีพลังงานต่อประจุเท่ากันเติมอันนี้เข้าไปศักย์ไฟฟ้าโดย K ตัวนี้ก็คือค่าคงตัวของไฟฟ้านะจากนั้นมาดูตัวอย่าง เช่นถ้าเรามีประจุรัศมี RA ประจุ Q ใหญ่ไปแตะกับประจุรัศมี RB ประจุลบ Q เล็ก แตะเสร็จปุ๊บมันจะเกิดการถ่ายเทจนกระทั่งประจุไฟฟ้าใหม่เป็น QA เล็กกับ QB เล็ก ด้วยกฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าประจุไม่มีการสูญหายเราจะต้องคิดประจุรวมก่อนเป็นซิกมา Q เท่ากับ Q ใหญ่รวมกับ Q เล็กโดยคิดเครื่องหมายด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าตัวนี้10คูลอมไปเจอกับตัวนี้ลบ2คูลอมประจุรวมหลังจากถ่ายเทเสร็จก็ต้องกลายเป็น8คูลอมจากนั้นมีสูตรลัดให้ถ้ายกสูตรลัดก่อนเลย
ค่ะ
QA หลังจากถ่ายเทเสร็จจะมีค่าเท่ากับรัศมีของมันหารด้วยซิกมา R คือ R รวม R รวมก็คือเอารัศมีของ RA กับรัศมีของ RB มาบวกกันแล้วก็ไปหา Q รวมที่คำนวณมาได้ ในทำนองเดียวกันถ้าเราไปหา QB ก็คือเอา R ของ B ไปหาร R รวมแล้วก็ไปคูณซิกมา Q ก็คือ Q รวมเราจึงสรุปเป็นสูตรลัดได้ว่า QN ก็คือหลังจากถ่ายเทเสร็จของตัวใดๆก็จะเท่ากับรัศมีของมันหารด้วยรัศมีรวมแล้วก็คูณเดลต้า Q รวมเป็นสูตรลัดคราวนี้จะอธิบายที่มาของสูตรนี้จริงๆอ่ะมันก็มาจากคำว่าหลังจากถ่ายเทเสร็จแล้วประจุทั้งสองจะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันศักย์ไฟฟ้าคือสูตรนี้หมายความว่าไง ยกตัวอย่างเช่นถ้าตัวนี้เป็น8จูล6คูลอมอันนี้2จูล4คูลอมรวมกันก็จะกลายเป็น10จูล10คูลอม ซึ่ง10จูล10คูลอมก็เมื่อกี้สูตรศักย์ไฟฟ้าคือ EP ส่วน Q มันก็จะกลายเป็น 10 หาร 10 กลายเป็น 1 โวลต์จากนั้นตัวนี้เราก็ดูการแบ่งมันก็ควรจะแบ่งเป็น 7 จูล 7 คูลอมกับ 3 จูล 3 คูลอมก็จะทำให้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยยังกลายเป็น 1 อยู่ก็ตรงตามทฤษฎีถ้ามันแบ่งเป็น 7 จูล 5 คูลอมอย่างเงี้ยแล้วไปเท่ากับ 3 จูล 5 คูลอมอย่างเงี้ยแปลว่าตัวนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าศักย์ไฟฟ้ารวมมันไม่เป็น 1 เราก็เลยสามารถสรุปเป็นสูตรได้ว่าตามสูตรนี้นะถ้าพี่ย้าย Rn เนี่ยไปอยู่ตรงนี้เราก็ทำการคูณ K ทั้งสองข้างไงมันก็เลยเหมือนว่าศักย์ไฟฟ้าของแต่ละตัวก็ย่อมเท่ากับศักย์ไฟฟ้ารวมมาจากสูตรนี้ไงถ้าคิดแบบคร่าวๆนะอ่ะมาดู x 1นักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองเรื่องการเหนี่ยวนำไฟฟ้าดังรูปจงหาว่าในขั้นตอนสุดท้ายตัวนำทรงกลม A B C D จะมีประจุเป็นอย่างไร มาทำพร้อมกันทีละขั้นตอนตอนแรกเลยมันก็มีประจุบวกมาเหนี่ยวนำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีการดึงลบมาตรงนี้พี่เอา2ตัวพอจริงๆมันกี่ตัวก็ได้นะแต่ต้องไม่เกินกว่าตัวที่มันเหนี่ยวนำดึงลบมามันก็จะเกิดบวกตรงนี้2ตัวจากนั้นบวกตัวนี้มันก็จะไปดึงลบแล้วก็ทำให้เกิดบวกตรงนี้อีก2ตัวแล้วก็ดึงลบต่อทำให้เกิดบวกแล้วก็ดึงลบทำให้เกิดบวกอ่ะใส่เข้าไปแต่บริเวณนี้มันแตกกันอยู่ถูกป่ะดังนั้นบริเวณที่แตกกันอยู่เนี่ยก็จะถือว่าประจุกลับมาเป็นการทำไฟฟ้าเราก็เอากากบาทค่าไปว่าเป็นกลางบริเวณนี้ก็เหมือนกันแตกกันอยู่ก็เป็นกลางอันนี้ก็แตกกันอยู่ก็เป็นกลางพอจบขั้นตอนที่1เสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คก่อนว่าแต่ละลูกเหลือประจุเท่าไหร่ในการทำขั้นตอนที่2ลูกแรกจะเหลือประจุอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะเหลือลบ
กี่ตัว
สองตัว
ถูกมันก็จะเหลือลบ2ตัวอยู่ตรงนี้ลูก2มีประจุเหลือไหม
อืมไม่
ถูกเพราะว่ามันรวมกันเป็นกลางหมดแล้วลูก2ก็เป็นกลางทางไฟฟ้าลูก3ก็เหมือนกันก็เป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะรวมกันหมดแล้วส่วนลูก 4ก็จะเหลือประจุบวก2ตัวคือตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปเป็นบวก2แล้วเขาก็ทำการแยกมันออกจากกันแล้วด้วยแต่ตอนนี้มันยังถูกเหนี่ยวนำอยู่นี่ถูกเหนี่ยวนำอยู่บริเวณนี้ที่เราเห็นอยู่มันไม่ใช่ว่าไม่มีประจุแต่ความหมายมันก็คือมันมีลบกับบวกเท่ากันอยู่นี้เกิดขึ้นคือประจุบวกตัวนี้มันก็เลยดึงลบเพิ่มออกมาอยู่นี้สัญลักษณ์เวลาถูกดึงออกมาเนี่ยเราก็จะทำเป็นลบวงกลมแล้วก็เกิดเป็นบวกตรงนี้แล้วมันก็จะทำการดึงลบเกิดบวกสลับไปเรื่อยๆบวกตัวนี้มันก็ดึงลบออกมาตรงนี้ทำให้เกิดบวกโดยในเรื่องประจุไฟฟ้าเนี่ยประจุบวกเคลื่อนที่ไม่ได้นะเพราะอยู่ในนิวเคลียสตัวที่เคลื่อนที่จะเป็นลบเท่านั้นลูกที่3ก็เหมือนกันก็คือก็จะถูกดึงลบออกมาแล้วก็ทำให้เกิดบวกตรงนี้ลูกที่4ก็ดึงลบแล้วก็ไปเกิดบวกเพิ่มมาตรงนี้คราวนี้ก็มาดูว่ามีตัวที่แตกกันอยู่นี่ก็คือ2ตัวนี้ก็แสดงว่านี้รวมกันเป็นกลางค่าไป
ค่ะ
ตัวนี้ก็แตกกันอยู่รวมกันเป็นกลางคราวนี้ก็มาเช็คขั้นตอนที่3ลูกแรกเหลืออะไร
เหลือลบสามตัว
ถูกมันจะเหลือลบ3ตัวก็ใส่เข้าไปเหลือลบ3ตัวลูก2อ่ะ
เหลือบวก
ถูกเหลือบวก1ตัวอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะตอนแรกที่เหนี่ยวนำพี่จะทำเป็นวงกลมแต่พอมันกลับมาเป็นขั้นตอนปกติพี่จะเอาวงกลมออกมันจะได้มีความแตกต่างส่วนลูก 3เนี่ยปรากฏว่าก็เหลือลบตัวเดียวอยู่ตรงนี้แล้วก็ลูก4จะมีบวก3ตัวก็ใส่เข้าไปซึ่งบวกลบแต่ละตัวในแต่ละลูกมันยังขยับไม่ได้นะ
ค่ะ
สาเหตุเพราะว่ามันยังมีตัวเหนี่ยวนำตัวนี้ออกแรงไฟฟ้าในการยึดของแต่ละตัวเอาไว้อยู่และมันก็ยังถูกเหนี่ยวนำอยู่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยดึงลบเพิ่มออกมาแล้วก็ทำให้เกิดบวกแล้วก็ดึงลบทำให้เกิดบวกดึงลบทำให้เกิดบวกและลูกสุดท้ายก็ดึงลบออกมาแล้วก็ทำให้เกิดบวกเหมือนกันแล้วก็ดูจุดที่แตกกันบริเวณนี้คือแตกกันอยู่ก็รวมกันเป็นกลางทางไฟฟ้าได้ขั้นตอนที่4ก็เช็คเหมือนเดิมลูกแรกจะเหลือประจุอะไรบ้าง
เหลือลบสี่ตัวกับบวกตัวหนึ่ง
ถูกแล้วก็เหลือลบ4ตัว1 2 3 4กับบวกตัวหนึ่งลูก2ล่ะเหลืออะไร
เหลือลบค่ะ
เหลือลบ1ตัวนะก็คืออยู่ตรงนี้ลูก3ก็จะเหลือบวก1 ตัวอยู่ตรงนี้แล้วลูก4ก็จะเป็นลบ1แล้วก็บวก4ตัวแล้วเหมือนเดิมมันยังถูกเหนี่ยวนำอยู่
ตัว
ก็ดึงลบเกิดบวกกลับไปเรื่อยๆก็ดึงลบเกิดบวกที่ลูกที่2ดึงลบเกิดบวกที่ลูกที่3แล้วก็ดึงลบ เกิดบวกที่ลูกที่4คราวนี้ก็จบขั้นตอนที่4และไม่มีใครติดกันเลยก็ไม่สามารถมีใครรวมเป็นกลางทางไฟฟ้าได้จากนั้นมาดูในขั้นตอนที่5จะเห็นได้ว่าตัวเหนี่ยวนำได้ถูกเอาออกไปแล้วดังนั้นประจุจากขั้นตอนที่4ก็จะมีอิสระในการเคลื่อนที่มาดูทีละตัวเลยมาดูที่ลูกแรก A ก่อนขั้นตอนที่4มันจะมีลบ5ตัวบวก2ตัวพอมีอิสระในการเคลื่อนที่แล้วก็จะหักล้างการเหลือเป็นลบ3ตัวแต่ในเรื่องของประจุตัวนำประจุไฟฟ้าจะมีประจุอยู่ที่ผิวเท่านั้นดังนั้นลูก A ก็จะมีประจุ3ตัวอยู่ที่ผิว จากนั้นมาดูลูก B ลูก B มีลบ2บวก1หลังจากรวมกันแล้วก็จะเหลือลบ1อยู่ที่ผิวส่วนลูก C ก็จะมีบวก2ลบ1รวมกันแล้วก็จะเหลือบวก1อยู่ที่ผิวส่วนลูก D มีบวก5ลบ2เวลารวมกันแล้วก็จะเหลือบวก3อยู่ที่ผิว ดังนั้นเราก็จะได้ว่า A เป็นลบ B เป็นลบ C เป็นบวก แล้วก็ D เป็นบวก และเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดเราจะรู้ได้ด้วยว่า A จะมีค่าเป็นลบมากกว่า B และ D มีค่าเป็นบวกมากกว่า D แต่จะมากกว่าเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับการที่ตอนแรกเราสมมุติการเหนี่ยวนำเป็นเท่าไหร่ มาดูพร้อมกันคราวนี้ก็เป็นโจทย์เพิ่มเติมประยุกต์นะมีอยู่4ขั้นตอนเหมือนกันก็คือขั้นตอนแรก มีอยู่4ตัวแตะกันอยู่แบบนี้แล้วต่อสายดินด้วยโดยมีตัวเหนี่ยวนำคือเป็นประจุบวกสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะเกิดการดึงประจุลบมาเอาเป็น2ตัวแล้วกันใส่เข้าไปดึงลบมา2ตัว
ค่ะ
ทำให้เกิดบวกแล้วก็ดึงลบทำให้เกิดบวกดึงลบดึงลบแล้วก็ทำให้เกิดบวกแต่สายดินเนี่ยมันจะมีประจุลบรออยู่ซึ่งประจุลบนี้มันก็พร้อมที่จะขึ้นและลงจากสายดินนะอีกอย่างหนึ่งสายดินจะมีผลเฉพาะส่วนที่ต่อเท่านั้นนะบริเวณอื่นจะไม่มีผล
ค่ะ
จุดที่ต่อกับสายดินตอนนี้เป็นประจุบวกดังนั้นลบมันก็จะวิ่งขึ้นมาเกาะ2ตัวแบบนี้พอเกาะเสร็จเราก็ดูว่ามีตัวไหนแตะกันบ้างก็จะกลายเป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือมีตัวนี้แตะกันอยู่กลายเป็นกลางไฟฟ้าก็ฆ่าออกไปส่วนตัวนี้ก็เป็นกลางทางไฟฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นกลางทางไฟฟ้าตัวที่แตะสายดินก็เป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการจบขั้นตอนที่1คราวนี้ก็มาต่อที่ขั้นตอนที่2ลูกแรกเหลืออะไร
เหลือลบอยู่สองตัวค่ะ
ถูกเหลือลบ2ตัวลูก2 3 4ก็เป็นการทำไฟฟ้าจากนั้นขั้นตอนที่2เนี่ยมันยังเกิดการเหนี่ยวนำอยู่ดังนั้นมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำประจุเพิ่มขึ้นมาก็คือดึงลบแล้วก็เกิดบวกจากนั้นก็จะทำการดึงลบเกิดบวกสลับกันไปเรื่อยๆจนถึงลูกที่4ดึงลบเกิดบวกดึงลบเกิดบวกดึงลบเกิดบวกแล้วก็ดูตัวที่แตกกันเหมือนเดิมจะเห็นได้ว่าตรงนี้แตกกันอยู่เป็นกลางตรงนี้ก็เป็นกลางตรงนี้ก็เป็นกลางจากนั้นเราก็มาดูว่าแล้วลูก3หลังจากที่เอาตัวเหนี่ยวนำตัวนี้ออกไปแล้วลูกแรกจะเหลือประจุอะไร
ค่ะ เหลือลบอยู่สามตัว
ถูกลูกแรกก็จะเหลือลบ3ตัวใส่เข้าไปลูก2อ่ะ
ไม่มี
ถูกลูก2จะเป็นการทำไฟฟ้าลูก3ก็เป็นการทำไฟฟ้าลูก4อ่ะ
เหลือบวกอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
ถูกแต่ขั้นตอนที่3เนี่ยประจุทั้ง4ตัวยังแตะกันอยู่และไม่มีตัวเหนี่ยวนำแล้วมันก็จะมีอิสระในการเคลื่อนที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลบ3กับบวก1เนี่ยมันจะรวมกันทำให้เหลือประจุรวมของทั้ง4ตัวนี้คือเป็นลบ2และเกิดปรากฏการณ์การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไงโดยทุกตัวจะเกิดการถ่ายเทไปจนกระทั่งสุดท้ายแล้วมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันและเป็นประจุชิ้นเดียวกันโดยมีสูตรก็คือสูตรนี้แหละประจุที่มันจะถ่ายเทแล้วอยู่ในแต่ละตัวจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นกับรัศมีของแต่ละตัวแต่สำหรับข้อนี้ง่ายดูภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่ามันดูใหญ่เท่ากันหมดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะแบ่งเท่าๆกันไงกลายเป็นลูกแรกก็จะเหลือลบ1/2และลูก2 3 4ก็จะเหลือลบ1/2เท่ากันด้วยมันก็เลยจะกลายเป็นลบหมดทุกตัวส่วนลบ1/2เป็นสิ่งสมมุตินะขึ้นอยู่กับตอนแรกว่าเราสมมุติการเหนี่ยวนำขึ้นมากี่ตัวเพราะของจริงแล้วประจุจริงๆก็จะมีเป็นล้านตัวจากนั้นในขั้นตอนที่3ก็เติมเข้าไปด้วยว่า จะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าจนมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันและเป็นประจุชิ้นเดียวกัน